רוצה? אתה לא נחמד? אתה לא נחמד.
ขี่สามเลย
אתה לא לקחת נכון.
น่ารักน่ารักตัวเล็ก
לא, אם אני לא נותנת לו, אני לא... עוד פעם זה, לא רוצה.
אמא מרגישה בבית.
มันอยากได้มันอยากได้
נכון? שאבי לא פה.
จับมือหน่อยแล้ว
ניקח.
มือนุ่ม
ดูสิ
כבוד לזקנים, נעמי, נעמי.
ดูสิมันดึงผ้า
לא,
ดึง
ถ้าดึงหลุดนี่ฮาเลยนะ
นะมันจะกัดด้วย
ดุนะ
ไม่ให้มันจะกัดเลยนะไม่ได้เด้อไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ได้เลยดุเดี๋ยวมันกัด
אמא, בואי תמונה
อย่าไปเล่นนะอย่าไปเล่นกับมันนะ
על מה
อย่าไปเล่นกับมันนะ
צריך תמונה אחת, זוזי.
בואי, בואי, אל תפחדו, אל תפחדו, הם בסדר, אלה בסדר.
ตัวน้อยดีกว่าดูตัวน้อยดีกว่า
ไม่กลัวนะ
ตัวใหญ่น่ากลัว
הנה, אני מצלמת. לא, אני מצלמת, אל תפחדו, הגדולים אל תיגעו בהם, תיגעו בקטנים.
มันก็เหมือนกับหมาบ้านเราที่มันหิวแล้วมันอยากกินนะประมาณนี้แหละตัวน้อยมันก็ไม่เก่ง
ตัวใหญ่
นี่แต่นี่มีท้องแต่นี่มีท้องอะไร ดูสิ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 
ถ่ายรูปข้างหลัง
ถ่ายรูปอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
יאללה, ישי וסבא, ישי וסבא. מהר, מהר, מהר.
ตัวน้อยค่อยยังดีเนาะตัวเล็กๆนะตัวใหญ่ไม่เอา
איזה קטע, הבאתי לו גרעין. לא, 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 לא מיצינו. רגע, אין עוד, נגמרו הבוטנים? צילמתי אותך מלא.
ระวังระวังขา ลอยไปแล้วตั้ง
ข้างหลังจะลอยจับขา
ไปแล้ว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  มันไปแล้วมันตะกี้ เดี๋ยวมันจะดึงรองเท้า ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ลิงตัวเล็กอยู่กับแม่เหรออยู่กับแม่แล้วนี่ อยู่กับแม่แล้วนี่นี่อยู่กับแม่แล้วนี่ โอ้โหอยู่กับแม่แล้วนี่ นี่นี่นี่ นี่อยู่กับแม่เลยโอ้โหโน่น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  อ้าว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 ทีนี้นี่ทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ ดูสิ ดูสิบนหลังคาดูสิ ลิงเยอะอ้าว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  อ้าว สมพันธุ์กันเยอะแยะเลย
ต่อหน้าต่อตาเลยได้ถ่ายไหมได้ถ่ายไหม
ถ่าย
ต่อหน้าต่อตาเลย
ถ่าย ดูสิ
ตาต้องตั้งหัวข้อเด็ดๆแล้ว
ข่มขืนกัน ไม่ใช่ข่มขืน
ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตาจับเลย ดูสิ ดูสิครับ โอ้โห วัดนี้เป็นวัดลิงจริงๆนะครับ เป็นวัดลิงจริงๆนะครับ ไม่น่าล่ะ13หมูป่าถึงติดถ้ำ มันมีน้ำไหลออกมา มันมีน้ำไหลออกมาข้างถ้ำนะครับ แล้วก็มีเรือมีเป็ดด้วยนะครับ เรือหงส์ด้วยนะครับ ให้เที่ยวนะครับให้เที่ยวนะครับ ขี่เรือนะครับ มันจะเป็นลำน้ำอยู่ข้างล่าง มันจะเป็นห้วยอยู่ข้างบน นี่ครับนี่ครับ โอ้ อันนี้ขนาดไม่ใช่ขุนน้ำนางนอนนะครับนี่ มันเป็นอะไรล่ะ เป็นที่
ตรงหน้าถ้ำปลาตัวใหญ่มาก
ไปดู ไปดูนะครับไปดูนะครับ นี่ครับมันจะสวยงามดีนะครับ นะครับ เป็นทางขึ้นบนเขานะครับ บนถ้ำนะครับ เป็นทางขึ้นบนถ้ำนะครับ นี่ครับ เป็นทางขึ้นบนถ้ำ ศาลเจ้าแม่ พระโพธิสัตว์นะครับกวนอิมนะครับ เป็นศาลเจ้าแม่โพธิสัตว์กวนอิมนะครับ มีหัวพญานาคนะครับ5 เสียน 1 2 3 4 5นะครับ
เป็นไงบ้างครับตา
เป็นทาง
เมื่อกี้ที่เราว่าจะเอากล้วยมัดติดกางเกงก็ไม่ได้มัดเลย
เป็นหน โอ้โหไม่นมัดเลยแย่งไปก่อนเลย
กลัวใช่ไหมครับ
เพราะไม่กล้ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวมันดึง
ไม่กล้าเหรอ แต่เมื่อกี้วางแผนไว้อย่างดีแต่ไม่กล้าเลย
กลัวมันกัดด้วยเห็นมันดึงเห็นมันดึงกระโปรงผู้หญิงคนนั้นนะ แล้วพอมันมีอะไรให้มันกินมันก็จะกัดเรา เนาะ
ตรงนี้ครับก็จะมีทางขึ้นไป
เป็นทางขึ้นเขาเป็นทางขึ้นเขา
ผมเคยขึ้นไปอยู่สูงแล้วก็ชันด้วยดูดิ เราขอไม่ขึ้นครับอันตราย
ใช่อันตรายด้วยหน้าฝนมันกลัวลื่นนะ
ลื่นด้วยอะไรด้วยเราไม่รู้ครับข้างบน
กลัวลื่นเนาะ กลัวลื่นนะครับนี่ชาวต่างชาติเขากำลังปีนขึ้นนะครับชาวต่างชาติกันนะ เขาขึ้นนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ